ขึ้นเรือค่ะ ดูแถวดิยาวมาก
รีวิวบุฟเฟ่ต์นานาชาติ เรือรอยัล ปริ๊นเซส ครูซมี 3 ชั้น 550 ที่นั่ง ชั้น 1 และชั้น 2 เป็นห้องแอร์ แต่ชูก้านั่งชั้น 3 เป็นชั้นดาดฟ้าบรรยากาศดีมาก ขึ้นที่ท่าเรือเอเชียทีคนะคะ เริ่มเลยชูก้าก็ตักบุฟเฟ่ต์นะคะ คือไม่อั้นเติมได้ตลอดทั้งคืน แล้วคืออาหารน่ากินมากทุกคน ซูชิคือหน้าเยอะมากแล้วก็เติมแน่น ๆ แบบนี้เลย เราตักได้ทั้งอาหารไทย แล้วก็อาหารนานาชาตินะคะ และที่สำคัญไฮไลท์อยู่ตรงนี้ น้ำพริกคือเครื่องเคียงเยอะมากก็คือรสแซ่บต้มยำกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่จุกๆแบบนี้เลย และตบท้ายด้วยของหวานนะจ๊ะ
เดี๋ยวมาดูกันนะว่าชูก้าได้อะไรมาบ้าง ทุกคนบอกเลยว่าเนี่ยคือบุฟเฟ่ตักได้ไม่อั้นตลอดทั้งคืน แล้วมันคุ้มไหมล่ะแก ไม่มาได้ยังไงแล้วคือบรรยากาศดีมากเต็ม10ไม่หักเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะลอดใต้สะพาน และก็มีโชว์สวยๆจากนางรำด้วยนะคะ อีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะคะเพื่อนๆสะพานพระราม 8 เห็นวิวกันชัดๆแบบนี้เลยคือสวยมากตรงหน้านี้ก็คืออาหารรอบที่2แล้วนะคะ
ที่เห็นอยู่ตรง
อาหารอร่อยบรรยากาศดี confirm
ฝนตกค่ะ แต่ตรงนี้ก็ดีอีกแบบนะบรรยากาศดีมาก ค็อกเทลอร่อยมาก
ย้ายลงมาด้านล่างแล้วนะคะชูก้าก็มาตักรอบที่ 3 กันต่อเลยพร้อมกับดูโชว์ตรงนี้ไปด้วยนะคะหนุมานน่ารักมากอะทุกคน เดี๋ยวเราไปเล่นกับน้องกัน หมดเวลาแล้ว 2 ชั่วโมงเวลาผ่านไปเร็วมาก ใครอยากทานบุฟเฟ่ต์นานาชาติแบบชูก้า ทักไลน์ @บีกู๊ดไทม์ไปเลย และที่สำคัญมาจากชูก้ารีวิวได้ส่วนลดด้วยนะ